สวัสดีค่ะ
โรงเรียน Dongmafaiwittaya ขอนำทุกท่านรับชมคลิปวิดีโอรายงานผลการดำเนินงานสุขาดีมีความสุขค่ะ
จากนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มีแนวทางนโยบายโครงการ สุขาดีมีความสุข
จากนโยบายดังกล่าวของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียน Dongmafaiwittaya โดยท่านผู้อำนวยการนิรุตพลบุตร ได้ดำเนินงานตามโครงการดังนี้ค่ะ
ในการดำเนินการโครงการสุขาดีมีความสุขของโรงเรียน Dongmafaiwittaya ได้มีการดำเนินการดังนี้ค่ะ หนึ่ง การดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมห้องสุขาให้มีสภาพที่ดีมีคุณภาพพร้อมใช้งาน
สอง ทาสีภายในและภายนอกให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น
สาม ปรับเปลี่ยนสุขภัณฑ์และอุปกรณ์ที่ชำรุดเสียหายให้สามารถใช้งานได้ปกติ
สี่ ดูแลและทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำทุกวัน
ห้า ตรวจเช็ควัสดุอุปกรณ์ที่ชำรุดเสียหายเป็นประจำ เพื่อดำเนินการซ่อมแซมได้ทันเวลาในการใช้งาน
หก มีการตรวจเช็คและประเมินความสะอาดจากงานอาคารสถานที่เป็นประจำทุกวัน การดำเนินงานในเบื้องต้นทำให้โรงเรียน Dongmafaiwittaya มีห้องสุขาที่ดีค่ะ
และได้รับป้ายรับรองมาตรฐานสุขาดีมีความสุข จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสกลนครค่ะ การรายงานผลการดำเนินโครงการสุขาดีมีความสุขของโรงเรียน Dongmafaiwittaya ทำให้ครูและบุคลากรและนักเรียน มีความสุขทุกครั้งที่ได้เข้าไปใช้บริการ และขอขอบคุณโครงการนี้ที่ทำให้พวกเรามีความสุขมากๆ
สุดท้ายนี้พวกเราขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ